สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ยายฉิมอินดี้นะคะ แหนมเห็ดรวมอินดี้ที่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแล้วอย่างไรให้อร่อยนะคะ ทุกคน โอเค นะคะ ส่วนผสมนะคะที่ยายฉิมจะใช้การปั่นเลยนะคะ เพราะว่า จะทำให้เหมือนลักษณะของลูกชิ้นด้วยนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยววันนี้จะลอง พอบดเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ถุงนะคะ แล้วก็ตัด แล้วก็ลวกเป็นลูกชิ้นเก็บไว้ก่อนแล้วก็นำมาทอดทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะลองแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน มันก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรที่ใส่จริงๆหา อยากจะใส่ขิงด้วยนะคะ แต่ขิงไม่มีนะคะ ไม่ใช่ค่ะข่า แต่ข่าวันนี้ไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วก็เดี๋ยวยายฉิมใส่ไข่ไก่อารมณ์ดีเข้าไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปั่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวนำมา ผสมกับแหนมเห็ดค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนเราบดละเอียดแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนทอดมันหมูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเติม แหนมเห็ดรวมอินดี้กันเข้าไปนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเติมประมาณสักวันนั้นเติมไป6นะคะ วันนี้จะแม่บอกว่าต้อง ให้เยอะอีกสักนิดจะได้รู้สึกว่าเป็นแหนมมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่สัก10อันนะคะ มาใส่แหนมกันค่ะ นะคะ แล้วเราก็มาตัดแหนมเห็ดรวมใส่เข้าไปนะคะ ซึ่งแหนมอันนี้นะคะ จะมี รสชาติเปรี้ยวแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ มันจะเปรี้ยวแล้ว 4 5 6 7 โอเคนะคะ แล้วก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาผสม นะคะ ผสม ยายฉิมจะไม่ได้ปั่นนะคะ ตัวแหนมเห็ด เพราะว่า อยากให้มันเป็นเส้นๆ ลักษณะของเส้นของเห็ดนะคะ นี่นะคะทุกคน ผสมนะคะ เดี๋ยวมีใบมะกรูดซอยไว้ก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ เราของเรา ไม่มีต้นทุนอะไรนะคะ ใส่เข้าไป มาดม หอมใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของแหนมนะคะ จริงๆ ถ้าใช้ใส่ถุงมือแล้วขยำเลยก็ดีนะคะเนี่ย นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ เป็นแหนมเห็ดนะคะ ที่มีเห็ดหูหนู นางฟ้านางลมนะคะ ใบมะกรูดซอยนะคะ ทุกคน แล้วมีตะไคร้นะคะ ครั้งที่แล้วยี่ฉิมได้ใส่ขิงเข้าไปในนี้ด้วยนะคะ ขิงซอยก็อร่อยดีนะคะ แต่นี่วันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ จะเป็นลักษณะกินแหนมกับขิง ค่ะ ผสมเดี๋ยวผสมต่อค่ะ เดี๋ยวจะลองทำเป็น ลูกชิ้นนะคะ ลวกก่อนนะคะ นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันนะคะ เดี๋ยวไอ้ที่ลวกไปแล้วนะคะ ทุกคน ออกมาหน้าตาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลูกชิ้นแต่ว่า เห็ดมันเป็นเส้นนะคะ มันก็เลยไม่เป็นลูกนะคะ น่าจะต้องสับเห็ดแหนมเห็ดก่อนนะคะ แล้วก็ผสมเข้าไปแล้วก็ ทำให้มันเหนียวกว่านี้นะคะ จะต้องนวดหรืออย่างไรนะคะ แล้วเดี๋ยวยายฉิมจะลองทอดกัน โอเคค่ะ นี่ก็ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะทอดนะคะ ตั้งน้ำมันเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เป็น2แบบนะคะ ที่ทำเป็นลูกชิ้นก่อนนะคะ อันนี้ก็ ลองแล้วก็น่าจะดีกว่านะคะ แต่ต้องตัดแหนมเห็ดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ ค่อยนวดนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นแบบปกตินะคะ วันนี้ทอดดูเดือดมากเลยนะคะ กระเด็น เพราะว่าเพิ่มแหนมเห็ดเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ นะคะทุกคนก็ ทอดผ่านศึกนะคะ เหมือนดังอยู่ในสนามรบนะคะ เกิดการระเบิดปุ๊กปักปุ๊กปักนะคะ น้ำมันกระเด็นกระดอนนะคะ เพราะว่า วันนี้เราใส่แหนมเห็ดเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย มันยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ใส่เป็นอัตราส่วนเท่าๆกันเลยนะคะ ระหว่างเนื้อหมูกับ แหนมเห็ดรวมอินดี้ของยายฉิมอินดี้นะคะ ทุกคน ทีนี้ถึงเวลานะคะ ชิมเหมือนเดิมนะคะ ว่าจะเหมือนวันนั้นไหมนะคะ วันนี้รู้สึกว่า มันยังไม่นัวเท่านะคะ เพราะเราเพิ่มเห็ดเข้าไปนะคะทำให้มันทอดไม่เป็นก้อนเท่าไหร่นะคะ แล้วมีแบบนี้นะคะ ที่วันนี้ยายฉิมลองทำเป็น ลักษณะของลูกชิ้นนะคะ เพราะว่ามองว่าถ้าเกิดเรา ทำนวดให้มันเนียนได้นะคะ แล้วเราสามารถฟรีซเก็บไว้ได้นะคะ แล้วเวลาเราจะไปออกงานจะไปจำหน่ายเราก็นำออกไป ให้ละลายแล้วก็ทอดนะคะ ก็ออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็ถือว่าพอได้นะคะ แต่ก็ต้องปรับนิดนึงนะคะ อาจจะ ต้องใส่แป้งไหม หรือว่าต้องหั่นแหนมให้เป็น ชิ้นสั้นลงนะคะ ต่อไปเราก็จะมาชิมกันค่ะวันนี้ ซึ่งยายฉิมเพิ่มนะคะ ก็กินกับ หอมแดงนะคะ หอมแดงแล้วก็มีขิงสดนะคะ ขิงอ่อนนะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอมนะคะ ทุกคน จริงๆกินกับแตงกวาอะไรผักเหมือนกินกับไส้กรอกอะไรก็ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราใส่ ใบมะกรูดซอยเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ นอกจากปั่นเข้าไปในส่วนผสมแล้ว เราก็ยังโรยตอนคลุกเคล้าระหว่างหมูบดนะคะ กับ ตัวแหนมเห็ดเนี่ยเข้าไปอีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะ วันนี้ จะรสชาติเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ กับวันนั้นที่ติดใจไปแล้วนะคะ เราได้ทอดไว้แล้วก็ให้พ่อกับแม่ไว้กินกับข้าวมื้อกลางวันด้วยนะคะ ค่ะ มาชิมค่ะ เอามาเลยค่ะ ดูแล้ว ก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่ว่าน่าจะเปรี้ยวกันอีก วันนี้รู้สึก ก็ยังไม่เปรี้ยวนะ ใส่แหนมเห็ดได้มากกว่านี้นะคะ แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกินไส้อั่วนะคะ แต่ไม่มีตัวไส้นะคะ เพราะยายฉิมใส่เครื่องแกง พริกแกงนะคะ แล้วก็ พวกตะไคร้ แล้วก็ ใบมะกรูดเข้าไปอีก จริงๆอยากใส่ข่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาข่ามาใส่ด้วยนะคะ เป็นคนที่ขาดผักไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองแบบ ที่ไม่ได้เป็นลูกชิ้นนะคะ ก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน ลองชิมนะคะ มันก็คงไม่ต่างหรอกค่ะ เพราะว่ามันคือส่วนผสมเดียวกันนะคะทุกคน กินกับผักชีเข้ากันนะคะ หมูสดค่ะ หอมแดงค่ะ อันที่เราไม่ได้ต้มเป็นลูกชิ้นเนาะทุกคน มันก็จะเปรี้ยวกว่านะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการต้ม มันก็ความเปรี้ยวอาจจะไม่ได้ละลายไปกับน้ำนะทุกคน ก็มีรสชาติที่โอเคนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ อร่อยค่ะทุกคน ก็แนะนำนะคะ เมนู ยายฉิมเรียก ทอดมันแหนมเห็ดสมุนไพรนะคะ ก็ใครต้องการทำดูหรือว่าวันหน้ายายฉิมทำออกไปจำหน่ายนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เมนูนี้กินเล่นก็ได้ เป็นกับแกล้ม เป็นกับข้าวก็ได้นะคะทุกคน โอเค วันนี้ก็มาทำการต่อยอดนะคะ ในการแปรรูปเห็ดนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เป็นไอเดียที่ยายฉิมคิดขึ้นไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ แตกต่าง สร้างสรรค์นะคะ
ยายฉิมก็ฝากเมนูนี้ไว้นะคะ ทอดมันแหนมเห็ดรวมสมุนไพรนะคะ ที่ใส่หมูด้วยนะคะทุกคน รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย